คำนิยาม บุหรี่ไม่ใช่สิ่งดี ไม่ใช่เรื่องเท่ อย่าคิดแม้กระทั่งเริ่มลอง
ครับก็ยินดีกับคุณแจ็คนะครับ
คุณแจ็คนะคะ เอ เอฟ สี่ ค่ะคุณเมธัส
ครับ
ตรีรัตนวารีสินค่ะ ให้คุณแจ็คพูดอะไรสักนิดนึงค่ะ
ครับอ่าสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอ่าที่ผมได้รางวัลนี้มาเนี่ยผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้รางวัลนี้นะครับ ได้เป็นอ่าตัวแทนบอกทุกคนว่าบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยคิดจะลองมันตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็คือมีเพื่อนมาชวนลอง แต่ผมก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะครับ ว่าจะไม่ลองมัน ก็นอกจากผมจะได้รางวัลนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยังได้รางวัลแห่งชีวิตนะครับ ก็คือรางวัลแห่งสุขภาพนะครับ สุขภาพผมดีครับ ผมไม่สูบบุหรี่ ผมอยากให้ทุกคนได้รางวัลนั้นทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแจ็คค่ะ แหมเห็นไหมคะว่า
แสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยทำให้หน้าใสขนาดไหนนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้สุขภาพดีด้วย มีอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
รางวัลศิลปินเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้แก่ คุณอัศดาพร สิริวัฒนกุล